สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life นี่คือ Life After Life ชีวิตหลังสิ้นชีวิต โดยคุณหมอเรมอนด์ มูดี้ ก่อนจะไปว่ากันถึงเนื้อหาเรามาชวนคุยกันก่อนนะครับ ชีวิตหลังสิ้นชีวิตเป็นหนังสือที่เขียนโดยจิตแพทย์เรมอนด์ มูดี้ในปี 1975 โดยอิงจากข้อมูลที่ได้ไปสัมภาษณ์คน 150 คน ที่เคยประสบกับสภาวะเฉียดตาย หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า Near Death Experience หรือ NDE และมาเล่าให้ฟังว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง หลังจากหนังสือเล่มนี้ได้ถูกตีพิมพ์ออกมา ก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักในฟากวิทยาศาสตร์ว่า มีข้อมูลที่บกพร่องทั้งในแง่เหตุผลและความน่าเชื่อถือ แต่ทั้งนี้ในอีกด้านก็สร้างแรงกระเพื่อมของผู้ที่เก็บงำเรื่องราวของประสบการณ์เฉียดตายออกมาแบ่งปันเพิ่มขึ้น และยังสร้างความหวังกับพลังใจกับหมู่ผู้ที่สนใจ และผู้ที่ประสบกับความท้าทายทางสุขภาพว่า แท้จริงแล้ว ความตายไม่ใช่เรื่องน่ากลัวและไม่ใช่จุดจบ อีกทั้งมีหนังสือที่เขียนเกี่ยวกับสภาวะเฉียดตายจากผู้เขียนท่านอื่นๆตามมาอีกเป็นจำนวนมาก และสายงานที่ใกล้เคียงกันอย่างการสะกดจิตย้อนอดีตชาติ หรือ Past Life Regression และนักสะกดจิตที่ได้รับความนิยมมากขึ้น อาทิ ดร.ไบรอัน แอล ไวท์ หรือคุณยายโดโลเรส แคนนอน หนังสือเล่มนี้เคยถูกแปลเป็นภาษาไทยมาแล้วประมาณ 20 กว่าปีที่แล้ว และเป็นหนังสือที่หายากมากๆ แต่สิ่งที่คุณจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นการแปลตามประสาของผมเองนะครับ แน่นอนว่าหากมีการแปลผิดพลาดไปบ้าง โดยความรู้ที่ยังมีน้อย และความด้อยประสบการณ์ของผมเอง ก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้านะครับ อ้อสำหรับการฟังนะครับ ผมอาจจะสลับคำว่า ความตาย การตาย การเสียชีวิตไปตามบริบทที่เหมาะสมนะครับ เนื้อหาจำเป็นต้องใช้วิจารณญาณอย่างสูง เพราะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเฉพาะตน และหาข้อพิสูจน์ได้ยากมาก เอาละครับ ยินดีต้อนรับสู่โลกลี้ลับ ซึ่งเป็นเส้นทางที่เราหรือคนที่เรารักอาจต้องเดินผ่านบ้างสักวัน คำนิยม ฉันได้รับเกียรติให้อ่านหนังสือของดร.มูดี้ก่อนการตีพิมพ์ และรู้สึกปลาบปลื้มที่นักวิชาการหนุ่มผู้นี้มีความกล้าหาญในการรวบรวมสิ่งที่ได้ค้นพบมาไว้ด้วยกัน และได้เปิดเผยการค้นคว้านี้แก่สาธารณชน เนื่องจากตัวฉันเองก็ทำงานกับผู้ป่วยระยะสุดท้ายมานานกว่า 2 ทศวรรษแล้ว จนทำให้รู้สึกหมกมุ่นกับการเฝ้าดูปรากฏการณ์เสียชีวิตที่มากขึ้นเรื่อยๆ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับกระบวนการเสียชีวิตมากมาย แต่ก็ยังคงมีคำถามเกี่ยวกับชั่วขณะที่การเสียชีวิตได้เกิดขึ้นแล้ว และรอยต่อของประสบการณ์ เมื่อผู้ป่วยได้ถูกประกาศว่าเสียชีวิตทางการแพทย์แล้ว งานวิจัยที่ดร.มูดี้นำเสนอในหนังสือของเขานี้ จะช่วยให้ความกระจ่าง และยืนยันสิ่งที่เคยถูกสอนกันมาตลอด 2,000 ปีที่ผ่านมาว่า ชีวิตหลังความตายมีอยู่จริง แม้เขาไม่ได้กล่าวว่ากำลังศึกษาเรื่องความตาย แต่ก็มีหลักฐานจากการค้นพบว่าผู้ป่วยที่เสียชีวิตไปแล้ว แต่ยังคงมีสติสัมปชัญญะที่รับรู้สภาพแวดล้อมได้ หลังจากได้รับการประกาศว่าเสียชีวิตแล้ว นี่มันช่างบังเอิญกับการวิจัยของฉันเอง ที่เคยทำบันทึกผู้ป่วยผู้เสียชีวิต ก่อนกลับมามีชีวิตอีกครั้ง ที่ตรงข้ามกับความคาดหวัง และบ่อยครั้งก็สร้างความประหลาดใจในความซับซ้อนต่อแพทย์ผู้เป็นที่รู้จักและประสบความสำเร็จระดับสูงด้วย คนไข้ทั้งหมดมีประสบการณ์ว่าตัวเองได้ล่องลอยออกจากร่างกาย พร้อมๆกับสัมผัสถึงความสงบสุขและความสมบูรณ์พร้อม ส่วนใหญ่รับรู้ว่ามีบุคคลอื่นมาให้ความช่วยเหลือในการเปลี่ยนผ่านไปสู่การดำรงอยู่ในภพใหม่ด้วย หลายคนได้รับการต้อนรับจากบุคคลอันเป็นที่รักที่เสียชีวิตไปก่อน หรือเป็นบุคคลทางศาสนาซึ่งมีส่วนสำคัญต่อชีวิตเขา และช่างบังเอิญที่ตรงกับศาสนาที่เขานับถือด้วย การอ่านหนังสือของดร.มูดี้ช่วยให้ความกระจ่างในเวลาที่ฉันเองก็พร้อมที่จะนำงานวิจัยของตัวเองลงหน้ากระดาษบ้าง ดร.มูดี้จะต้องเตรียมพร้อมต่อคำวิพากษ์วิจารณ์ หลักๆก็จากคนสองกลุ่ม คือกลุ่มคนจากศาสนาที่หงุดหงิดต่อใครก็ตาม ที่หาญกล้ามาวิจัยในพื้นที่ต้องห้าม เหล่าผู้แทนศาสนาและนิกายได้แสดงออกด้วยการวิพากษ์วิจารณ์การศึกษาแบบนี้ บาทหลวงคนหนึ่งเรียกสิ่งนี้ว่าการขายความศรัทธาราคาถูกๆ บางคนรู้สึกว่าคำถามเรื่องชีวิตหลังความตายควรเป็นความศรัทธาที่ไม่ควรถูกตั้งคำถามโดยใครทั้งสิ้น กลุ่มที่สองที่ดร.มูดี้สามารถคาดการณ์การตอบสนองของหนังสือก็คือเหล่านักวิทยาศาสตร์และแพทย์ที่มองว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่วิทยาศาสตร์ ฉันคิดว่าเราได้มาถึงจุดเปลี่ยนทางสังคมแล้ว เราต้องมีความกล้าที่จะเปิดประตูและยอมรับว่าเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ทุกวันนี้ยังมีไม่เพียงพอต่อการสำรวจใหม่ๆ ฉันคิดว่าหนังสือเล่มนี้จะช่วยเปิดประตูให้กับผู้ที่มีใจเปิดกว้างและจะมอบความหวังทั้งความกล้าที่จะประเมินการสำรวจในพื้นที่ใหม่ พวกเขาจะรู้ว่าการค้นพบของดร.มูดี้นั้นถูกต้อง เพราะมันถูกเขียนขึ้นมาจากการสำรวจที่สัตย์ซื่อและจริงแท้ มันยังสอดคล้องต่อการศึกษาและการค้นพบจากกลุ่มนักวิทยาศาสตร์ นักวิชาการและเหล่าพระสงฆ์ที่เอาจริงเอาจังจนกล้าที่จะศึกษาและสำรวจพื้นที่ใหม่ ด้วยหวังว่ามันจะช่วยคนที่ต้องการความรู้ไม่ใช่เพียงแค่ความเชื่อเท่านั้น ฉันขอแนะนำหนังสือเล่มนี้แด่ผู้คนที่ต้องการความรู้ไม่ใช่แค่ความเชื่อ ฉันขอแนะนำหนังสือเล่มนี้แก่ใครก็ตามที่มีใจเปิดกว้าง และขอยินดีกับดร.มูดี้สำหรับความกล้าหาญในการนำสิ่งที่ค้นพบมาทำเป็นหนังสือด้วย คำนิยมโดยแพทย์หญิงอลิซาเบธ คูเบอร์รอส อิลลินอยส์ บทนำ หนังสือเล่มนี้ถูกเขียนขึ้นมาโดยมนุษย์ ซึ่งตามธรรมชาติแล้วย่อมสะท้อนมาจากภูมิหลัง ความคิดเห็นและการตัดสินโดยผู้เขียนเอง ดังนั้นแม้ผมพยายามจะเป็นกลาง และซื่อตรงมากที่สุดเท่าที่จะเป็นได้ แต่ข้อเท็จจริงบางอย่างเกี่ยวกับตัวผม ก็อาจเป็นประโยชน์เพื่อการประเมินคำกล่าวอ้าง ที่เกินธรรมดาดังต่อไปนี้ ประการแรกตัวผมเองนั้นยังไม่เคยเฉียดตายมาก่อน ดังนั้นผมจึงไม่ได้เล่าประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเอง ขณะเดียวกัน ผมก็ไม่อาจกล่าวอ้างได้ว่ามีความเป็นกลางกับเรื่องดังกล่าว เพราะอารมณ์ของผมได้เข้าเกี่ยวข้องกับโครงการนี้เป็นอย่างมาก การได้รับฟังประสบการณ์อันน่าทึ่งจากผู้คนจำนวนมาก มันเกือบทำให้ผมรู้สึกว่าเป็นผมเองนั่นแหละที่ใช้ชีวิตผ่านสิ่งทั้งหลายนั้นด้วยตัวเอง จึงได้แต่หวังว่าด้วยทัศนคติแบบนี้จะไม่ทำให้ความเป็นเหตุเป็นผล และความสมดุลของสิ่งที่ค้นพบต้องหม่นหมองลงไป ประการที่2ผมเขียนเรื่องเหล่านี้ ดังเช่นคนที่ไม่เคยคุ้นเคยกับงานเขียนเรื่องปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ และปรากฏการณ์ลี้ลับมาก่อน ผมไม่ได้เอ่ยถึงสิ่งเหล่านี้ในเชิงไร้ความเคารพ และผมรู้สึกมั่นใจว่าด้วยความคุ้นชินที่กว้างขวางกว่าเดิม อาจเพิ่มความเข้าใจต่อสถานการณ์ที่ผมได้ทำการศึกษา อันที่จริงแล้ว ผมตั้งใจที่จะพิจารณางานเขียนเหล่านี้บางส่วนให้ละเอียดยิ่งขึ้น เพื่อดูว่าการค้นคว้าของผู้อื่นจะเป็นการรับรองสิ่งที่ผมค้นพบได้อย่างไรบ้าง ประการที่ 3 การเลี้ยงดูทางศาสนาของผมสมควรได้รับการถูกพูดถึงบ้าง ครอบครัวของผมเราร่วมโบสถ์เพรสไบทีเรียน แต่พ่อแม่ก็ไม่เคยพยายามยัดเยียดความเชื่อหรือแนวคิดทางศาสนาให้แก่ลูกๆเลย โดยทั่วไปแล้วระหว่างที่ผมกำลังเติบโต พวกท่านพยายามส่งเสริมความสนใจใดๆก็ตาม ที่ผมพัฒนาขึ้นมาด้วยตัวเอง และเปิดโอกาสให้ไล่ตามความสนใจเหล่านั้น ดังนั้นผมจึงเติบโตขึ้นโดยมีศาสนาที่ไม่ใช่เป็นชุดของหลักคำสอนที่ตายตัว แต่เกี่ยวข้องกับหลักจิตวิญญาณและศาสนา การสอนและการตั้งคำถาม ผมเชื่อว่าทุกศาสนาที่ยิ่งใหญ่ของมนุษย์ มีสัจธรรมมากมายที่จะบอกเรา และผมเชื่อว่าไม่มีใครในหมู่พวกเราที่มีคำตอบสำหรับสัจธรรมอันลึกซึ้ง และเป็นรากฐานที่เกี่ยวข้องกับศาสนาได้ทั้งหมด ในแง่ขององค์กร ผมเป็นสมาชิกของคริสตจักรเมโทดิสต์ ประการที่ 4 ภูมิหลังทางวิชาการและวิชาชีพของผมค่อนข้างหลากหลาย ซึ่งบางคนอาจบอกว่าส่วนละนิดส่วนละหน่อย ผมลงเรียนปริญญาโทสาขาปรัชญาที่มหาวิทยาลัยเวอร์จิเนีย และได้รับปริญญาเอกในสาขานั้นในปี 1969 สิ่งที่ผมสนใจเป็นพิเศษในด้านปรัชญาก็คือ จริยธรรม ตรรกะและปรัชญาของภาษา หลังจากการสอนปรัชญาในมหาวิทยาลัยภาคตะวันออกนอร์ทแคโรไลนา ผมตั้งใจที่จะเป็นจิตแพทย์ และสอนปรัชญาในโรงเรียนแพทย์ ความสนใจและประสบการณ์ทั้งหมดมีส่วนช่วยกำหนดแนวทางที่ผมได้ทำการศึกษานี้ ความหวังของผมสำหรับหนังสือเล่มนี้ คือการดึงความสนใจไปยังปรากฏการณ์ที่ทั้งเป็นที่แพร่หลายและทั้งซ่อนเร้นเป็นอย่างมาก ขณะเดียวกันก็ช่วยสร้างทัศนคติของสาธารณชนที่เปิดรับมากยิ่งขึ้น เพราะผมเชื่อมั่นอย่างแน่วแน่ว่าปรากฏการณ์นี้มีความสำคัญอย่างยิ่ง ไม่เพียงแต่สำหรับสาขาวิชาการและภาคปฏิบัติหลายๆสาขา โดยเฉพาะจิตวิทยา จิตเวช การแพทย์ ปรัชญา เทววิทยาและพันธกิจ แต่ยังรวมไปถึงแนวทางที่เราดำเนินชีวิตประจำวันอีกด้วย ผมขอกล่าวตั้งแต่ต้นซึ่งจะอธิบายเพิ่มเติมมากขึ้นภายหลังว่า ผมไม่ได้พยายามที่จะพิสูจน์ว่ามีชีวิตหลังความตาย ผมไม่คิดด้วยว่าจะมีข้อพิสูจน์นำเสนออย่างเพียงพอในปัจจุบัน ด้วยเหตุผลนี้ส่วนหนึ่ง ผมจึงหลีกเลี่ยงการใช้ชื่อจริง และปิดบังรายละเอียดที่ระบุตัวตนบางอย่างในเรื่องราว โดยที่เนื้อหาไม่เปลี่ยนแปลง สิ่งนี้มีความจำเป็น ทั้งเพื่อปกป้องความเป็นส่วนตัวของบุคคลที่เกี่ยวข้อง และในหลายกรณี เพื่อให้ได้รับอนุญาตให้เผยแพร่ประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องแก่ผมตั้งแต่แรก จะมีผู้คนจำนวนมากที่พบว่าคำกล่าวอ้างในหนังสือเล่มนี้ช่างน่าเหลือเชื่อมาก และปฏิกิริยาแรกของเขาก็คือ การไล่มันออกไปจากหัวให้พ้นๆ ผมไม่ตำหนิใครก็ตามที่พบว่าตัวเองอยู่ในกลุ่มนี้ เนื่องจากเป็นผมเองก็คงจะมีปฏิกิริยาแบบเดียวกันอย่างแน่นอน เมื่อไม่กี่ปีก่อนหน้า ผมไม่ได้ขอให้ใครยอมรับและเชื่อเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้ด้วยอำนาจของผมตามลำพัง แท้จริงแล้วในฐานะนักตรรกศาสตร์ ผู้ปฏิเสธเส้นทางแห่งความเชื่อที่ดำเนินวิธีการที่ไม่ได้ผ่านผู้ที่มีอำนาจ ผมจึงขอเป็นพิเศษว่าไม่ควรมีใครที่ทำแบบนั้นด้วย สิ่งที่ผมขอก็แค่ หากใครก็ตามที่ไม่เชื่อในสิ่งที่จะได้ฟังต่อไปนี้ ก็ให้กลับมาสำรวจเพื่อตัวเองกันสักหน่อย ผมได้ท้าทายแบบนี้มาซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในบรรดาผู้ที่ยอมรับ มีหลายคนที่ไม่เชื่อในตอนแรก และได้มาบอกเล่าจนสร้างความงุนงงให้แก่ผม ในเหตุการณ์เหล่านี้ภายหลัง ในอีกด้านไม่ต้องสงสัยเลยว่าจะมีหลายคนที่ได้ฟังและรู้สึกโล่งใจเป็นอย่างมาก เพราะพวกเขาจะค้นพบว่าไม่ได้มีแต่เขาที่มีประสบการณ์เช่นนั้น สำหรับพวกเขาเองโดยเฉพาะอย่างยิ่ง หากพวกเขาปกปิดเรื่องราวของตนจากบุคคลอื่นๆ เหลือเพียงแค่คนที่ไว้ใจแค่ไม่กี่คน ผมอยากจะพูดว่า ผมหวังว่าหนังสือเล่มนี้อาจกระตุ้นให้คุณได้ออกมาพูดอย่างเป็นอิสระ เพื่อจะได้อธิบายแง่มุมที่น่าสนใจที่สุดของจิตวิญญาณมนุษย์ให้ชัดเจนยิ่งขึ้น บทที่ 1 ปรากฏการณ์ของความตาย ความตายเป็นยังไง นั่นเป็นคำถามที่มนุษยชาติถามตัวเองมาตั้งแต่เกิดเป็นมนุษย์ ตลอดไม่กี่ปีที่ผ่านมา ผมได้มีโอกาสตั้งคำถามนี้ต่อหน้าคนจำนวนมาก คนกลุ่มนี้มีตั้งแต่กลุ่มจิตวิทยา ปรัชญาและสังคมวิทยา ไปจนถึงองค์กรคริสตจักร ผู้ชมรายการโทรทัศน์ และชมรมพลเมือง ไปจนถึงสมาคมวิชาชีพด้านการแพทย์ จากการเปิดเผยนี้ ผมสามารถพูดได้เลยว่า หัวข้อนี้กระตุ้นความรู้สึกที่ทรงพลังที่สุด จากผู้คนหลากหลายอารมณ์และวิถีชีวิต ถึงแม้จะมีความสนใจทั้งหมดนี้ แต่ก็ยังคงเป็นเรื่องจริงที่ว่า การพูดถึงความตายสำหรับพวกเราส่วนใหญ่นั้น ยังคงเป็นเรื่องที่ยากมาก มีเหตุผลอย่างน้อย2ประการในเรื่องนี้ หนึ่งในนั้นคือเรื่องทางจิตวิทยาและวัฒนธรรมเป็นหลัก เรื่องของความตายถือเป็นสิ่งต้องห้าม บางทีเราอาจรู้สึกโดยไม่รู้ตัวว่าการติดต่อกับความตายในทางใดทางหนึ่ง แม้จะโดยอ้อมก็ตาม ทำให้เราเผชิญกับโอกาสที่จะเสียชีวิต หรือดึงความตายของเราเข้ามาใกล้มากขึ้น และทำให้พวกมันกลายเป็นจริง และทำให้คุณต้องครุ่นคิดมากกว่าเดิม ตัวอย่างเช่น นักศึกษาแพทย์ส่วนใหญ่รวมทั้งตัวผมเองด้วย พบว่าแม้แต่การเผชิญหน้ากับความตายระยะไกลๆซึ่งเกิดขึ้นเมื่อมาเยี่ยมห้องปฏิบัติการกายวิภาคครั้งแรกตอนเข้าโรงเรียนแพทย์ ก็สามารถทำให้เกิดความรู้สึกไม่สบายใจอย่างรุนแรงได้ ในกรณีของผม สาเหตุของการตอบสนองนี้ชัดเจนมาก เมื่อมองย้อนกลับไป มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับร่างของผู้คนที่ผมเห็นตอนอยู่ที่นั่นหรอก ความรู้สึกนั้นผมเข้าใจมันแล้วอย่างชัดเจน สิ่งที่ผมเห็นอยู่บนโต๊ะนั้นเป็นสัญลักษณ์แทนตัวของผมเอง ในแง่หนึ่ง ถ้าเพียงผมได้ตระหนักตั้งแต่ตอนนั้นแล้วล่ะก็ ความคิดก็คงจะผุดขึ้นในใจของผมในทำนองว่า นั่นก็จะเกิดขึ้นกับผมด้วย ทำนองเดียวกัน การพูดถึงความตาย สามารถมองในระดับของจิตใจว่าเป็นอีกวิธีหนึ่งในการเข้าถึงความตายแบบทางอ้อม ไม่ต้องสงสัยเลย หลายคนมีความรู้สึกว่าการพูดถึงความตายนั้นมีผลดั่งการร่ายคาถาขึ้นมาทางจิตใจ และนำความตายเข้ามาใกล้ยิ่งขึ้น ในลักษณะที่เราต้องเผชิญหน้ากับความตายในท้ายสุดของตัวเอง อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ดังนั้นเพื่อหลบหลีกบาดแผลทางจิตใจนี้ เราจึงตัดสินใจเพียงแค่พยายามหลีกเลี่ยงหัวข้อนี้ให้มากที่สุด เหตุผลที่2ที่ยากจะพูดถึงความตายนั้นซับซ้อนกว่า เนื่องจากมีรากฐานมาจากธรรมชาติของภาษานั่นเอง โดยส่วนใหญ่แล้วคำพูดในภาษามนุษย์จะพาดพิงถึงสิ่งต่างๆ ที่เรามีประสบการณ์ผ่านประสาทสัมผัสทางกายภาพของเราเอง ความตายเป็นสิ่งที่อยู่นอกเหนือประสบการณ์จิตสำนึกของพวกเราส่วนใหญ่ เพราะพวกเราไม่เคยผ่านมันมาก่อน หากเราจะพูดถึงความตาย เราต้องหลีกเลี่ยงทั้งข้อห้ามทางสังคม และปัญหาทางภาษาที่ฝังลึก ซึ่งเป็นผลมาจากการขาดประสบการณ์ของเราเอง สิ่งที่เรามักจะทำก็คือการพูดคุยแบบเปรียบเทียบที่ไพเราะ เราเปรียบเทียบความตายหรือการตายกับสิ่งที่น่ารื่นรมกว่า จากประสบการณ์ต่างๆที่เราคุ้นเคยกว่า บางทีการเปรียบเทียบประเภทนี้ที่พบเห็นได้บ่อยที่สุดก็คือ การเปรียบเทียบระหว่างความตายกับการนอนหลับ การตายนั้นเราบอกตัวเองว่าก็เหมือนกับการนอนหลับนั่นแหละ อุปมาอุปไมยนี้เกิดขึ้นบ่อยมากในความคิดและภาษาในชีวิตประจำวัน ตลอดจนในวรรณกรรมของหลากวัฒนธรรมและหลายยุคสมัย เห็นได้ชัดว่าเป็นเรื่องปกติแม้กระทั่งในยุคสมัยของกรีกโบราณ ตัวอย่างเช่นในวรรณกรรมอีเลียด โฮเมอร์เรียกการนอนหลับว่าน้องสาวแห่งความตาย และเพลโตในบทสนทนาของเขาเรื่องคำขอโทษ ก็นำถ้อยคำดังต่อไปนี้ใส่ปากของโซเครติสอาจารย์ของเขา ซึ่งเพิ่งถูกตัดสินประหารชีวิตโดยคณะลูกขุนชาวเอเธน นั่นก็คือ บัดนี้หากการตายเป็นดั่งการหลับไหลที่ไร้ความฝัน มันคงจะเป็นประโยชน์ที่แสนอัศจรรย์ ผมเดาว่าถ้ามีใครมาบอกให้คุณเลือกคืนที่เขานอนหลับสนิทจนไม่แม้แต่จะฝัน แล้วจึงเปรียบเทียบกับคืนวันอื่นๆในชีวิตของเขา และหลังจากที่ได้พิจารณาตามสมควร ก็ลองให้บอกว่ามีกี่คืนและกี่วันที่ผ่านมาตลอดชีวิต ที่ตัวเองได้ใช้ชีวิตอยู่อย่างดี และมีความสุขกว่านี้ ผมคิดว่าคืนและวันเหล่านั้นจะต้องถูกนับรวมไว้อย่างง่ายดายเมื่อเปรียบเทียบกับคืนวันที่เหลือ ถ้าความตายเป็นแบบนี้ ผมก็สามารถเรียกมันได้ว่าเป็นการได้ประโยชน์ เพราะหากมองแบบนี้ตลอดเวลาที่ผ่านมา แบบนี้ถือว่าไม่เกินแค่คืนเดียวเท่านั้น การเปรียบเทียบเดียวกันฝังอยู่ในภาษาร่วมสมัยของเราเอง ลองพิจารณาคำที่บอกว่าทำให้หลับไปหรือ put to sleep สิครับ หากคุณนำสุนัขของคุณไปพบสัตวแพทย์ และได้รับคำแนะนำให้ทำให้มันหลับไป โดยปกติแล้ว คุณจะหมายถึงบางสิ่งที่แตกต่างจากการพาสามีหรือภรรยาไปหาวิสัญญีแพทย์ด้วยคำพูดแบบเดียวกันมาก บางคนอาจชอบการเปรียบเทียบแบบอื่นที่ต่างกันแต่เกี่ยวข้องกัน เขาว่ากันว่าการตายก็เหมือนกับการลืม เมื่อคนคนหนึ่งตายไป เขาจะลืมความทุกข์ยากของตนทั้งหมด ความทรงจำอันเจ็บปวดและความน่าหนักใจสูญสิ้นไปหมด ถึงแม้จะเป็นคำเก่าแก่และแพร่หลายเท่าที่มันเป็น แต่ในแง่การเปรียบเทียบแบบนอนหลับและการลืม ในท้ายที่สุดก็ไม่เพียงพอเมื่อเป็นเรื่องของการใช้เพื่อปลอบโยนเรา แต่ละคนมีวิธีการที่แตกต่างในการยืนยันสิ่งเดียวกัน แม้ว่าพวกเขาจะบอกเราในลักษณะที่ค่อนข้างน่ารื่นรม แต่ทั้งสองแบบก็กล่าวว่า ความตายเป็นเพียงการทำลายล้างประสบการณ์ของจิตสำนึกที่เคยมีมาตลอดไป หากเป็นเช่นนั้น ความตายก็ไม่มีคุณสมบัติอันพึงปรารถนาใดๆเลย นอกจากการนอนหลับและการหลงลืม การนอนเป็นประสบการณ์เชิงบวกและเป็นที่น่าพึงใจในชีวิต เพราะจะมีการตื่นตามมา การนอนหลับพักผ่อนอย่างเต็มอิ่มทำให้การตื่นหลังจากนั้นเป็นที่น่าพอใจ และมีประสิทธิผลมากขึ้น แต่หากไม่มีการตื่นตามมาแล้วล่ะก็จะเรียกว่ามีประโยชน์ที่ได้นอนหลับก็คงเป็นไปไม่ได้ ในทำนองเดียวกันการทำลายล้างประสบการณ์ทางจิตสำนึกทั้งหมดย่อมหมายถึงไม่เพียงความทรงจำอันเจ็บปวดทั้งหมดเท่านั้น แต่ยังมีความทรงจำอันน่ารื่นรมย์เช่นเดียวกันที่ถูกทำลายไป ดังนั้นจากการวิเคราะห์แล้วไม่มีการเปรียบเทียบใดที่ใกล้เคียงพอที่จะทำให้เราสบายใจหรือมีความหวังในการเผชิญกับความตายได้อย่างแท้จริง อย่างไรก็ตามมีมุมมองอีกมุมซึ่งปฏิเสธความคิดที่ว่าความตายคือการทำลายล้างจิตสำนึก ตามประเพณีเก่าแก่อีกแง่มุมของมนุษย์จะยังอยู่ต่อไปแม้ว่าร่างกายจะหยุดทำงานและถูกทำลายไปในที่สุดแล้ว ลักษณะที่คงอยู่นี้ถูกเรียกหลายชื่ออาทิจิตใจจิตวิญญาณวิญญาณตัวตนรูปธรรมและจิตสำนึก ไม่ว่าจะเรียกชื่ออะไรก็ตามความคิดที่ว่าคนคนหนึ่งสามารถข้ามไปสู่อีกอาณาจักรหนึ่งของการดำรงอยู่หลังการตายทางกายภาพถือเป็นอีกหนึ่งในความเชื่อที่มีการนับถือกันมากที่สุดของมนุษย์ มีสุสานแห่งหนึ่งในประเทศตุรกีซึ่งมนุษย์ยุคหินเคยใช้งานเมื่อประมาณ 100,000 ปีที่แล้วที่นั่นมีรอยประทับฟอสซิลช่วยนักโบราณคดีค้นพบว่าคนโบราณเหล่านี้ฝังศพของตนไว้ในสวนดอกไม้ซึ่งบ่งชี้ว่าพวกเขาอาจมองความตายเป็นโอกาสแห่งการเฉลิมฉลองเป็นการเปลี่ยนผ่านจากคนตายจากโลกนี้ไปสู่โลกหน้า อันที่จริงหลุมศพจากสถานที่ยุคแรกๆทั่วโลกเป็นหลักฐานยืนยันความเชื่อในการคงอยู่ของมนุษย์หลังจากความตายทางร่างกายเช่นเดียวกันกล่าวโดยย่อเรากำลังเผชิญกับคำตอบสองข้อที่ขัดแย้งกันสำหรับคำถามเดิมของเราเกี่ยวกับธรรมชาติของความตายทั้งสองมาจากสมัยโบราณแต่ก็ยังเป็นที่ยึดถืออย่างแพร่หลายมากระทั่งทุกวันนี้ บางกล่าวว่าความตายคือการทำลายจิตสำนึก บางก็พูดด้วยความมั่นใจที่ทัดเทียมกันนั่นก็คือการที่วิญญาณหรือจิตใจได้เข้าสู่อีกมิติหนึ่งของความเป็นจริง ตั้งแต่นี้ไปผมไม่ปรารถนาที่จะละเลยต่อคำตอบแบบใดแบบหนึ่งความตั้งใจของผมเป็นเพียงการรายงานการค้นคว้าที่ผมทำมาเป็นการส่วนตัวเท่านั้น ในช่วงไม่กี่ปีมานี้ผมได้พบเห็นคนจำนวนมากที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่ผมเรียกว่าประสบการณ์เฉียดตายหรือ near death experience ผมพบกับพวกมันในหลากหลายวิธีแต่ตอนแรกมันเป็นเพียงแค่ความบังเอิญ ในปี 1965 สมัยที่ผมยังเป็นนักศึกษาปริญญาตรีที่เรียนปรัชญาในมหาวิทยาลัยเวอร์จิเนียผมได้พบกับชายคนหนึ่งที่เป็นศาสตราจารย์สาขาจิตเวชในคณะแพทยศาสตร์ ผมรู้สึกประทับใจตั้งแต่แรกด้วยเห็นถึงความอบอุ่นความมีน้ำใจและอารมณ์ขันของเขา ผมประหลาดใจมากเมื่อทราบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเขาที่น่าสนใจในเวลาต่อมา นั่นก็คือ เขาเคยตายมาแล้ว ไม่ใช่แค่ครั้งเดียวแต่ถึง2ครั้ง แต่ละครั้งห่างกันประมาณ10นาที และเขาได้รับสิ่งมหัศจรรย์ที่สุดระหว่างที่ได้ตายลงไป ผมได้ยินเขาเล่าเรื่องราวให้นักเรียนกลุ่มเล็กๆที่สนใจฟัง ตอนนั้นผมรู้สึกประทับใจมาก แต่เนื่องจากตัวผมมีพื้นฐานเพียงเล็กน้อย ที่จะตัดสินประสบการณ์ดังกล่าวได้ ผมจึงเก็บมันเข้าแฟ้มไว้ ทั้งในรูปแบบของความคิด และในเทปบันทึกเสียงคำพูดของเขา ไม่กี่ปีต่อมา หลังจากที่ผมได้รับปริญญาเอกในสาขาปรัชญา ผมได้ไปสอนในมหาวิทยาลัยภาคตะวันออกของนอร์ทแคโรไลนา ในวิชาหนึ่ง ผมให้นักเรียนอ่านวรรณกรรมฟีโด งานของเพลโต ซึ่งเป็นการพูดเรื่องเกี่ยวกับความเป็นอมตะเพื่อการอภิปรายร่วมกัน การสอนของผมเน้นไปที่หลักคำสอนอื่นๆที่เพลโตนำเสนอ และไม่ได้มุ่งความสนใจไปที่การอภิปรายเรื่องชีวิตหลังความตายเลย ทว่าหลังเลิกเรียนในวันหนึ่ง มีนักเรียนแวะมาพูดคุยกับผม เขาถามว่าเราจะคุยเรื่องความเป็นอมตะได้ไหม เขามีความสนใจในเรื่องนี้ เพราะคุณยายของเขาเสียชีวิตไปในระหว่างการผ่าตัด และได้ฟื้นกลับมาบอกเล่าประสบการณ์ที่น่าทึ่งมาก ผมขอให้เขาเล่าเรื่องราวนี้ให้ฟัง และทำให้ประหลาดใจมาก ที่เขาเล่าเหตุการณ์เกือบจะเหมือนกับที่ผมเคยได้ยิน จากศาสตราจารย์จิตเวชที่อธิบายไว้เมื่อหลายปีก่อน ถึงจุดนี้การค้นหากรณีศึกษาต่างๆของผมได้เริ่มต้นนิดหน่อยแล้ว ผมเริ่มรวมการอ่านเกี่ยวกับการคงอยู่ของมนุษย์หลังจากความตายทางชีวภาพไว้ในหลักสูตรปรัชญาที่ผมสอนด้วย อย่างไรก็ตาม ผมระมัดระวังที่จะไม่เอ่ยถึงประสบการณ์ความตาย2ครั้งในหลักสูตร ผมใช้ทัศนคติแบบรอดูท่าทีไปก่อนดีกว่า หากรายงานดังกล่าวเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นทั่วไป ผมคิดว่าคงจะได้ยินเพิ่มขึ้นมากกว่านี้ หากผมหยิบยกเรื่องราวหัวข้อทั่วไปเกี่ยวกับการรอดชีวิตขึ้นมาอภิปรายเชิงปรัชญา เพื่อแสดงทัศนคติที่เห็นอกเห็นใจต่อคำถาม และรอคอยต่อไป ผมประหลาดใจมากที่พบว่าเกือบทุกชั้นเรียนที่มีนักเรียนประมาณ 30 คนขึ้นไป จะมีนักเรียนอย่างน้อย1คนมาหาผมภายหลัง และบอกเล่าประสบการณ์เฉียดตายส่วนตัวของเขาให้ฟัง สิ่งที่ทำให้ผมประหลาดใจตั้งแต่เริ่มสนใจเรื่องนี้ก็คือ มีความคล้ายคลึงกันในรายงานเป็นอย่างมาก แม้ว่าเรื่องราวจะมาจากบุคคลที่มีภูมิหลังทางศาสนา สังคมและการศึกษาที่แตกต่างกัน ตอนที่ผมเข้าโรงเรียนแพทย์ในปี 1972 ผมได้รวบรวมประสบการณ์เหล่านี้ไว้มากมาย และเริ่มพูดถึงการศึกษาแบบไม่เป็นทางการที่ผมทำกับคนรู้จักทางการแพทย์บางคน ในที่สุดเพื่อนของผมคนหนึ่งขอให้ผมส่งรายงานให้กับสังคมแพทย์ และตามมาด้วยการบรรยายสาธารณะ เป็นอีกครั้งที่ผมพบว่าหลังการพูดคุยทุกครั้งจะมีคนมาเล่าประสบการณ์ของเขาเองให้ฟัง เมื่อผมเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางมากขึ้นเกี่ยวกับความสนใจนี้ เหล่าแพทย์ทั้งหลายก็เริ่มแนะนำคนที่รอดชีวิต และมีประสบการณ์ที่ไม่ปกติมาพูดคุยกับผม ยังมีคนอื่นๆที่เขียนมาหาผมพร้อมรายงาน หลังจากมีบทความในหนังสือพิมพ์เกี่ยวกับการศึกษาของผมปรากฏขึ้น ปัจจุบันนี้ผมรู้จักประมาณ 150 กรณีศึกษาในแบบนี้ ประสบการณ์ที่ผมได้ศึกษาแบ่งออกเป็น 3 ประเภทที่แตกต่างกัน 1. ประสบการณ์ของผู้ที่ฟื้นคืนชีพหลังจากที่แพทย์คิด ตัดสิน หรือประกาศว่าได้เสียชีวิตทางการแพทย์แล้ว 2. ประสบการณ์ของบุคคลที่ประสบอุบัติเหตุหรือบาดเจ็บสาหัส หรือเจ็บป่วยจนเกือบเสียชีวิต 3. ประสบการณ์ของบุคคลที่ได้เสียชีวิตไปแล้ว และกลับมาบอกเล่าให้คนที่ยังมีชีวิตอยู่ได้ฟัง คนที่ยังมีชีวิตอยู่เหล่านั้นก็มารายงานเนื้อหาของประสบการณ์ตายให้ผมได้ทราบภายหลัง จากเนื้อหาปริมาณมหาศาลของ 150 กรณีศึกษา การคัดเลือกจึงจำเป็นต้องเกิดขึ้น บางส่วนก็เป็นไปอย่างจงใจ ตัวอย่างเช่น แม้ว่าผมจะพบรายงานประเภทที่ 3 มาเสริม และเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่ง เช่นเดียวกับประสบการณ์จาก 2 ประเภทแรก แต่ส่วนใหญ่แล้ว ผมจะทิ้งรายงานเหล่านั้นไปจากการพิจารณาด้วยเหตุผล 2 ประการ ประการแรก มันช่วยลดกรณีศึกษาให้อยู่ในระดับที่สามารถจัดการได้มากขึ้น และประการที่ 2 มันช่วยผมสามารถยึดถือรายงานที่เกิดขึ้นเองโดยตรงได้มากที่สุด ด้วยเหตุนี้ ผมจึงได้สัมภาษณ์ประมาณ 50 คนโดยละเอียด ซึ่งผมก็สามารถรายงานประสบการณ์ได้ ในจำนวนนี้กรณีของประเภทแรก กรณีที่มีการเสียชีวิตทางการแพทย์ที่เกิดขึ้นจริง จะมีจำนวนมากกว่าประเภทที่ 2 อย่างแน่นอน เป็นการเกือบตายแบบเฉียบพลัน อันที่จริง เมื่อไหร่ก็ตามที่ผมได้บรรยายในที่สาธารณะเกี่ยวกับปรากฏการณ์นี้ ในหัวข้อความตาย จะดึงดูดความสนใจส่วนใหญ่ได้อยู่เสมอ ในบางครั้งมีการระบุในสื่อว่าเป็นเพียงหัวข้อเดียวที่ผมจัดการอยู่ อย่างไรก็ตาม ในการเลือกกรณีต่างๆที่จะนำเสนอในหนังสือเล่มนี้ ผมได้หลีกเลี่ยงการล่อลวงให้จมอยู่กับกรณีศึกษาที่มีประสบการณ์เสียชีวิตที่เกิดขึ้นเท่านั้น เพราะจะเห็นได้ชัดเจนแล้วว่า กรณีของประเภทที่2นั้นก็ไม่แตกต่างกัน แต่ค่อนข้างจะต่อเนื่องกับกรณีประเภทแรก นอกจากนี้แม้ว่าประสบการณ์เฉียดตายจะคล้ายกันอย่างน่าทึ่ง แต่ทั้งสถานการณ์รอบตัวและบุคคลที่บรรยายถึงประสบการณ์เหล่านั้นแตกต่างกันเป็นอย่างมาก ดังนั้นผมจึงพยายามที่จะยกตัวอย่างประสบการณ์ที่สะท้อนถึงการแปรผันนี้ให้เพียงพอ ด้วยคุณสมบัติเหล่านี้ในใจให้เราหันมาพิจารณาถึงสิ่งที่อาจเกิดขึ้น เท่าที่ผมสามารถค้นพบได้ในระหว่างประสบการณ์เฉียดตายเหล่านี้ครับ จบบทที่ 1 กลับมาติดตามเนื้อหาในบทที่ 2 ได้ใหม่ในเร็ววันนี้ที่ช่อง Book for Life แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ